สิ่งที่มีอยู่จริงเป็นความจริงที่มีอยู่จริง เอามาใช้อยู่จริงที่เนื้อที่ตัวในชีวิตประจำวันทุกวัน ก็จะเรียกว่ามีมรรคผลนิพพานในความหมายหนึ่ง ในความหมายที่ถูกต้องในระดับหนึ่งอยู่กับเนื้อกับตัว เราพูดได้เลยว่าเรามีมรรคผลนิพพาน ที่ถูกต้องตามความหมายของคำว่ามรรคผลนิพพานในระดับหนึ่งอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วอันนี้มันจะคอยพัฒนาสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปจนหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์แล้วจะเป็นพระอรหันต์ก็ต้องมีความรู้ที่จะตัดกิเลส แล้วก็ต้องมีความการมีการตัดกิเลส มีการตัดกิเลสแล้วก็ได้รับผลของการตัดกิเลสนั่นคือมรรคผลนิพพานในชั้นพระอรหันต์ เดี๋ยวนี้เราเป็น พุทธบริษัทธรรมดาสามัญ เป็น เป็นบุตุชนอยู่แต่ว่าเป็นบุตุชนชั้นดีไม่โง่เกินไปไม่อวดดีเกินไป ก็พยายามให้มีมรรคผลนิพพานในความหมายที่ถูกต้อง แสวงหาความรู้ที่จะตัดความโง่จะได้ แล้วก็เป็นมรรค ที่ตัดความโง่จะได้ก็เป็นผล ได้รับผลจากการตัดความโง่จะได้มันก็เป็นนิพพานคือเย็นนิพพานแปลว่าเย็น ไม่มีกิเลสมันก็เย็น เนี่ยเรียกว่าไม่รู้จะพูดอย่างไรกันแล้ว พูดจน จะเรียกว่าหมดเปลือกหรือยิ่งกว่าหมดเปลือกก็ได้แล้ว ถ้ายังไม่เข้าใจอีกอาตมาก็ขอยอมแพ้ขอยอมแพ้ ขอให้ เห็นใจกันบ้างว่า ไอ้ทุกอย่างนี่เอามาทำความเข้าใจ ให้ดีที่สุด ที่จะเป็นประโยชน์ที่สุด เอาเหลืออีกเรื่องหนึ่งก็จะพูดถึง สรณาคม พอพูดว่าสรณาคมทุกคนว่าหญ้าปากคอก แล้วหญ้าปากคอกของอะไร มันก็หญ้าปากคอกของควายที่โง่ที่สุดที่มันหากินไม่เป็น ไอ้ควายที่มันโง่ที่สุดที่หากินไม่เป็นนั่นนะที่มันจะกินหญ้าปากคอก มันระวังให้ดีอย่าหาว่าหญ้าปากคอก ถ้าเราไม่มีจิตที่พัฒนาแล้วถ้าเราไม่ได้พัฒนาจิตถ้าเราไม่มีจิตภาวนาที่พัฒนาจิตแล้ว อย่าไปหวังเลยที่จะมีสรณาคมที่แท้จริง มีสรณาคมแต่ปากสรณาคมอย่างนกแก้วนกขุนทอง สรณาคมเหมือนอัดเทป อัดเทปให้มีเสียงนะมันก็ว่าได้ สรณาคมอย่างนกแก้วนกขุนทองสรณาคมแต่ปากว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ มากี่พันครั้งแล้วเล่าแล้วมันมีหรือเปล่าเล่า มันมีไม่ได้ล่ะเพราะจิตมันมองไม่เห็นนี่มันว่าแต่ปากนี่ ต่อเมื่อพัฒนาจิตแล้วตามสมควรเห็นในความมีกิเลสเห็นความตัดกิเลสเห็นการสิ้นไปแห่งกิเลสเห็นผล ของความสิ้นกิเลสนู่นมันจึงจะเห็นองค์พระพุทธเจ้าองค์พระธรรมเจ้าองค์พระสงฆ์ จิตที่ไม่ได้พัฒนาแล้วจะไม่เห็นพระพุทธธรรมพระสงฆ์ มันก็ว่าสรณาคมไปแต่ปากเหมือนนกแก้วนกขุนทอง นี่หญ้าปากคอก พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิพอเอ่ยขึ้นอันแรกก็คืออันนี้แล้วกี่พันครั้งแล้วมันก็ไม่มีผลอะไร คือไม่ได้มีพระพุทธจริงพระธรรมจริงพระสงฆ์จริง จัดจะจัดพวกกันดู ก่อนก็ได้ จัดพวกดูล่วงหน้าเป็นการล่วงหน้าเพื่อจะเข้าใจง่ายว่า สรณาคมตามธรรมเนียม ตัวเด็กๆไอ้ลูกเล็กๆเอามาให้มันว่าพุทธังสรณังคัจฉามิมันว่าได้ทั้งนั้น แล้วมันเป็นหรือเปล่าเล่ามันเป็นหรือเปล่าเล่ามันก็เป็นตามธรรมเนียมอย่างไงนะมันเป็นแต่ปากว่า จับเด็กตัวเล็กๆมาให้ว่าสรณาคมมันก็ได้ มันก็สรณาคมตามธรรมเนียม ที่นี่สูงขึ้นมาโตแล้วโตแล้ว เป็นสรณาคมไสยศาสตร์ สรณาคมไสยศาสตร์สรณาคมที่สองคือสรณาคมไสยศาสตร์ มาบอกว่าแกว่าสิแกแกว่าอย่างนี้สิ แกก็